สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง พี่น้อง ไก่พาเมืองเกียข้างบักทั่วอัปเดตออกดอกแล้วเด้นี่จ้า บักทั่วออกดอกแล้ว เจ้าน้อยก็ได้เก็บหมากแล้วจ้า ดอกเช้าเช้าสวยๆ ข้างบักทั่วที่ไก่เคยมารดน้ำแล้วนี่จ้า ซุมื้อนี้ยังได้รดน้ำอยู่เด้นี่จ้าพี่น้อง ทางนี้กับมะละเด้อจ้าพี่น้องมะละ อันนี้มะละที่แม่ปลูกไว้ตะพุ่นละ เริ่มมัน ยายได้นี่จ้าเป็นคนเสียหญ้าออกยายมันเป็นคนดูแลพี่น้องนี่ละยาย ยายท่าอายุเจ็ดสิบแปดปีพี่น้อง มีพี่น้องหลายคนถามเขามาเพิ่นเมืองในคลิปเนาะเห็นยายเฮ็ดเวียกว่ายายคือแข็งแรงแท้ยายอายุเท่าใด ได้จักปีแล้วสินะไก่ตอบไปไก่ก็บอกไปแล้วเด้อจ้า โอ้ย <laughs> ยายอายุเจ็ดสิบแปดแม่นบ่ยาย เจ็ดสิบแปดปีปีนี้ละจ้าแข็งแรงอยู่ ยาย ยายเราก็แข็งแรงดีอยู่จ้าพี่น้องเราก็มาหาเสียหญ้ามื้อนี้ล่ะ เฮ็ดเบิดล่ะน้ำสวนที่พี่น้องเห็นหลายๆ ก็ยายล่ะจ้า มื้อนี้พามาเมืองข้างบักทั่วจ้า บักทั่วก็ขึ้นข้างแล้วออกดอกแล้วเดี๋ยวก็สักหน่อยก็สิได้เห็นหมากมันล่ะจ้าก็สิได้ออกหมากได้เก็บกิน เลี้ยกินก็ขายพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อจ้าพามาส้มบักทั่ว อัปเดตเคลียร์บักทั่วข้างบักทั่ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อจ้าพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันยาวๆเด้ออย่าฝ่าทิมกันเด้อ สวัสดีจ้า